ไปหอนใจล่ะ เห็นโซลาร์เซลล์บ่ได้เด้อเฮา แวะเลยแหละ โอ้ตัวไลติ้งเหรอ
เด้อเด้อเด้อผมครับผมแบบง่ายครับผม แบบแผงง่ายได้ก็ ชาติเต็มไว้ครับ
อือฮึ
ชาติบอเบส
อันนี้แพงซื่อๆบ่
ครับเพลงครับชาติโทรศัพท์ชาติอย่างครับได้เบิดครับ
อ๋อ
เพลงเปล่า
จักบาทเนี่ย
350ครับ ตัวน้อยบัตร199ตัวน้อยตัวนี้
อืม อันนี้จักบาทเนี่ย
นั่นตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ299ครับ
อ๋อ
แต่บ่ฮอดคืนนี่ครับประมาณ
อืม
เที่ยงคืนเบิด ที่แบบ700เออฮอดแจง บ่ฮอด
<laughs> เพิ่น อืมๆๆ พู้นน่ะคุ
ไหนครับเดี๋ยวจะดูใหม่
น่ะ จักบาทนะ อันละจักบาทฮะ ร้อย
150
150 300เสีย
จับตรงเลยครับจับตรงเด้อจับตรงนี้ครับ
อ๋อเพิ่นม่อนเพิ่นซื้อมาจากนี้ ตะกร้า ไปปะ
อยู่หลายเมื่อหลาย
พูดเลย
ไปใช้เพิ่นไปลบไปใส่เลย
พูดพูดข้างหน้าพุ่นน่ะ
เออไป
เข้าข้างหน้า